สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมจะมาสร้างวันนี้นะครับเป็นหนึ่งชิ้นงานที่ก่อเกิดมาจากวิทยาศาสตร์ สถาปัตยกรรมการออกแบบหรือว่าวิศวกรรมเลยครับสุดยอดมากๆครับ
ห้าห้าห้า Infinity
พอดีผมไปเจอวิดีโอหนึ่งจาก Tiktok มาครับเขาได้สร้างสิ่งที่มันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เขาสามารถสร้างด้วยสิ่งง่ายๆใกล้ๆตัวเรานี่แหละครับเรามาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาทำอะไรครับมานี่นะครับเขาก็เอาไม้ลูกชิ้นยาวๆนะครับมาวางวางดูไปเรื่อยๆนะครับการวางของเขาครับวางอย่างนี้ก็คำนี้ครับเอาไม้ออกปุ๊บเห็นไหมมันอยู่ได้เลยเท่านั้นยังไม่เฟี้ยวพอครับทำอีกข้างหนึ่งครับคล้ายๆกันครับอ่าแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับออกปุ๊บเห็นไหมมันอยู่ได้ดีแล้วไม่ใช่อะไรกดได้ด้วย วู้ โหแค่วางซ้อนๆงัดๆกันเนี่ยนะครับสะพานแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นด้วยครับโอ้โห น่าสนใจมากๆครับตรงนี้อย่ารอช้าเลยครับเราไปทดลองทำกันดูบ้างเลยครับป้า อ่ะมาตรงนี้นะครับคือผมก็ไม่ได้มีไม้ยาวๆแบบเขาครับมีไม้เสียบลูกชิ้นขนาดแบบมาตรฐานของคนไทยนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นะมันก็เป็นหลักการคล้ายๆกันนั่นนั่นแหละครับเนาะมาเรามาลองทำกันดูเลยแล้วกันนะครับขั้นแรกครับต้องเอาไม้หนึ่งก่อนคือด้วยความที่มันไม้สั้นนะไม่แน่ใจนะว่าจะทำสามอันแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับอ่าเราก็วางเอ้ยเอาเอาเอาด้านแหลมลง <laughs> เดี๋ยวมือทิ่มนะอ่ะนี่นะระวังสามชิ้นหนึ่ง สอง สามอ่าและอีกด้านหนึ่งครับก็เอามาพาดเหมือนกันแต่ว่าไว้ให้มันด้านเดียวกันนะสมมติว่าฝั่งขวาเนี่ยเราจะไว้ข้างนอกอันต่อไปก็ไว้ข้างนอกข้างนอกนะไม่ใช่อันแรกไว้ข้างนอกอันที่สองไว้ข้างในอันที่สามไว้ข้างนอกกี่นะครับให้มันนอกก็นอกไปหมดเลยสามอันนะครับยากหน่อยนะไม้มันวิ่งจังเลยอ่ะนอกนอก นอกอย่างนี้นะไอ้อย่าวิ่งสิยากเหมือนกันนะเนี่ยไม้มันวิ่งตลอดเลยอ่าโอเคแล้วก็ไม้อีกสองอันมาค้ำครับ ทำตรงนี้นะ อ่าไม้วิ่งจังอึ๊บโอ้โหรักทุเรศมากอ่ะ ค้ำอย่างนี้อึ๊บเอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง โอ้ยชึบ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 เห็นไหมโอเคไหมโอเคไหมโอ้โหยากนิดนึงอะคือมันชอบวิ่งอะทำไมในคลิปนั้นเขาทำง่ายง่ายเราทำยากอย่างอ่านี่ฮะ ยังไง ได้อยู่นะนี่ท่อนแรกได้แล้วนะครับเอ้ยอย่างนี้มีลุ้นว่าจะได้ครับทีนี้ต่อไปก็ทำอีกอันนึงเหมือนกันครับแต่ทีนี้ครับดูดีครับต้องสลับฝั่งกันเล็กน้อยครับแล้วก็ใช้อีกไม้หนึ่งครับยกขึ้นมาก่อนนะอือยกขึ้นมานี่อ่าทีนี้การสอดไม้ฝั่งนี้เฮ้ยอันนี้ชอบหลุดจังเลยผมว่าจะเป็นตัวมีปัญหาแน่นอนเลยครับอันนี้เปลี่ยนไม้ดีกว่าอ่ะ เกี่ยวไหมไม่รู้จะรอดไหมอ่ะรีบทำดีกว่านะอ่ะคืออย่างเมื่อกี้นะเห็นไหมไม้พาดกลางเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอกของทั้งหมดใช่ไหมครับงั้นอันนี้ก็ต้องอยู่ด้านในครับเราต้องสลับกันครับอ่ะดูอย่างแยกนี้ก็ได้ครับด้านที่อยู่ตรงพื้นนี้นะขึ้นมาอยู่ด้านในเห็นไหมครับเราก็ต้องไว้ด้านนอกอย่างนี้นะครับอ่าสลับกันอ่าอย่าให้มันแบบเดียวกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านนอกนี้ทั้งหมดอ่าเสร็จแล้วก็ใส่ไม้ค้ำเหมือนเดิมครับ ใส่สองข้างเอาเอาเอาโอ้โห เอาไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยยากมากนะผมตรงเลยยากมากจริงๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าไว้ด้านนอกไว้ด้านนอกเราควรต้องค้ำด้านนอกก่อนใช่ไหมสรุปอ่ะเราใส่ค้ำด้านนอกก่อนดีกว่า ไม่ได้ครับพอค้ำด้านนอกก่อนก็ไม่ได้อีกอันนี้ก็จะหลุดจังเลยนี่ทำไมครับโอ้ยวันนี้จะทำเสร็จไหมเนี่ยจับอย่างนี้แล้วกันนะจะได้ง่ายๆหน่อย อึ๊บอ่า ใส่ด้านนี้อัน แล้วก็ ใส่ด้านล่างนี้อัน ชึบอ่าโอเค เฮ้ย no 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 โอ้โห ที่ทำมาทั้งหมดทั้งมวลโอ้โห ตาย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 เพื่อนๆดูมาตั้งนานเสียเวลาเปล่าเลยนะครับอ่า ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอต่อใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับอ่าเอาใหม่อีกทีนะย้ำอีกทีรูปที่สำเร็จต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ด้านซ้ายนะอันนี้อันพาดกลางสมมติว่านี้อยู่ในอยู่นอกนี้นะในนอกในนอกในนอกอย่างนี้ส่วนด้านขวานี้ก็ต้องอยู่นี่ครับสลับกันนะเข้าใจไหมนี่สลับกันอย่างนี้ อ่าสลับกันอย่างนี้นะครับโดยมีไม้ค้ำสองอันอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้อ่ามันต้องเป็นอย่างนี้แต่ทุกอันต้องสอดกันหมดนะครับนั่นแหละอ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอทำใหม่อีกรอบนะครับดูกันไปเร็วๆเลยดูตอนที่มันสำเร็จแล้วออกมาแล้วกันนะครับโอ้ยนั่งทำตั้งงานล้มทีเดียวจบหมดเลยอืม เอาแล้วก็เสร็จจนได้ครับโอ้โห ถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆดูในภาพเร็วๆที่ผมไปเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าผมทำอยู่ประมาณสามรอบได้แล้วก็ไม่ได้ครับจนต้องเรียกกระติบแฟนผมมาช่วยครับถึงจะทำได้ครับ <laughs> บอกเลยครับวันนี้ผมทำคนเดียวไม่ได้จริงๆครับมันยากมากๆครับอ่ะแต่ตอนนี้ก็ได้แล้วครับเหมือนในคลิปวิดีโอนั้นเป๊ะๆแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับอ่ะทีนี้เรามาดูถึงความยืดหยุ่นของเขาบ้างนะครับลองดูนะว่าผมแบบกดกดกดได้แบบนั้นหรือเปล่านะครับที่ผมไม่กล้าแตะเลยอ่ะกว่าจะทำได้อย่างนี้มันยากมากจริงๆนะอ่ะมาลองดูนะครับถ้าเรากดลงไป เฮ้ย เฮ้ย ได้จริงดูดิแล้วมันแข็งแรงมากอ่ะคือตอนต่อมันต่อยากมากจริงนะครับแต่พอเสร็จแล้วโคตรแข็งแรงครับดู เห็นไหมว้าวโห อันนี้มาดูมุมต่ำๆหน่อยนะดูนะครับผมกดลงไปถึงพื้นเลยเห็นไหม กดยันได้ถึงพื้นเลยครับแล้วก็ขึ้นมามันก็อยู่ทรงสภาพเดิมอ่ะโอ้โห สุดยอดครับโอ้ว้าวโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับอันนี้คือในคลิปวิดีโอที่ผมดูนะเขาใช้ชื่อว่าดาวินชี bridge ครับหรือว่าสะพานของดาวินชีนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าผมจะสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์แบบเดียวกับที่ดาวินชีคิดได้หรือเปล่านะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าดาวินชีเขาคิดหลักการนี้หรือเปล่าครับแต่เลโอนาร์โดดาวินชีเขาก็เก่งเรื่องนี้อยู่แล้วครับเอาจริงๆเขาเก่งทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะเรื่องการออกแบบเรื่องชีวะเรื่องโอ้โหเขาเก่งหลายเรื่องมากๆนะครับเรื่องวิศวกรรมนี่ก็เก่งนะไม่ใช่แค่รูปวาดโมนาลิซาอย่างเดียวนะครับที่ดังเขามีรูปวาดแบบสิ่งประดิษฐ์เยอะแยะมากมายรูปกายวิภาคนี่แบบโอ้โห คนอะไรจะเก่งรอบด้านขนาดนั้นครับซึ่งอันเนี้ยผมเดาว่าอาจจะเป็นหนึ่งในผลงานของเขาที่เขียนไว้ในหนังสือสมัยก่อนนะครับหรือไม่ก็หลักการที่ค้ำไปค้ำมาเนี่ยดาวินชีอาจจะเป็นคนคิดอะไรตรงนี้ผมไม่รู้เลยนะครับแต่เขาใช้ชื่ออย่างนั้นผมเรียกตามเขามาแล้วกันนะครับว่านี่คือดาวินชี Bridge หรือสะพานแห่งดาวินชีครับโอ้โหสุดยอดโอ้แล้วมันแข็งแรงจริงๆนะแต่ตรงเนี้ยเราขยับไม่ได้นะถ้าขยับนี้ผมว่าทำหน้าแต่คว่ำแน่นอนเดี๋ยวเหมือนโยกไปโยกมาครับถ้าอยากจะขยับสมมติว่าอยู่ตรงนี้อยากขยับไปตรงนี้นะครับให้เรากดลงไปก่อน กดลงไปแล้วจะขยับได้ชิวเลยเห็นไหมไม่คว่ำปึ๊บ อ่าแต่ถ้าแบบขยับเลยอย่างเงี้ยดูดิแค่แตะก็แบบหมุนไปหมุนมาแล้วเห็นไหมเออนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอันเนี้ยมันทำคนเดียวไม่ได้จริงๆครับต้องใช้สองคนช่วยกันทำครับถึงจะได้ครับโอ้โห ในคลิปวิดีโอนั้นดูง่ายมากแบบจุ๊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 บวางวางวางจุ๊บเสร็จแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นไงครับปัญหาหลักๆที่เจอคือติดตรงนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมวางที่พื้นแบบนี้ให้ดูนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะ นี่สมมติว่าเรายกขึ้นอยู่นะแบบเมื่อกี้นะครับปึ๊บ ฮึบอย่างนี้นะครับอ่ะมันเป็นจังหวะนี้อันนี้เป็นไม้ที่เรายกอยู่ตรงกลางนี้นะครับอ่ะแล้วมันจะต้องเอาสองไม้เสียบเข้านี่ครับสองไม้เสียบเข้า เสียบเข้าไปตรงกลางเราสองอันนี้เนี่ยแหละครับไอ้จังหวะที่เอาไม้สองอันเสียบเข้าตรงนี้แหละคือความยากเลยครับคือด้วยความที่มันยังไม่ได้ติดกันอยู่ไงเวลาเราเสียบไปปุ๊บใช่ไหมครับพอเราปล่อยปุ๊บไม้มันก็จะกลิ้งครับกลิ้งหล่นอย่างนี้อ้าวแล้วก็ไม่ได้หรือบางทีพอเสียบเข้าปุ๊บไปโดนไม้อื่นเบี้ยวอะไรชนไม้อื่นล้มอะไรเงี้ยเนี่ยมันยากตรงนี้ตรงเดียวหลักๆเลยนะครับชัดๆอีกทีตรงที่มีปัญหามากๆนี่นะครับอ่ะฮึบอ่ะนี่นะครับเนี่ยจังหวะที่ใส่นะครับดูนะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับพอปล่อย เนี่ย มันชอบกลิ้งหล่นแบบนี้ครับหรือไม่กลิ้งครับก็บางทีก็ไปโดนไม้อื่นเนี่ยอ่ะไม้นี้กลิ้งออกเห็นไหมแล้วกลิ้งออกเนี่ยมันติดยากแค่ตรงนี้ตรงเดียวครับการมีคนหนึ่งช่วยมันจะง่ายมากครับปัญหาตรงนี้แทบจะแก้ได้เลยถ้ามีคนช่วยครับเพราะง่ายๆตอนนี้เรามีแค่สองมือใช่ไหมมือเดียวด้วยซ้ำเพราะมือนี้ต้องยกไม้ไว้มือเดียวก็ทำไม่ถนัดครับแต่ถ้ามีมาอีกสองมือก็สบายเลยช่วยกันจับช่วยกันสอดช่วยกันไหลแป๊บเดียวเสร็จครับก็เลยออกมาเป็นแบบนี้อย่างสวยงามเห็นไหม อ่ะนั่นแหละครับถึงจะเห็นปัญหาตรงนั้นนะครับแต่ผมก็คิดว่าเราน่าจะมีวิธีที่จะสามารถทำคนเดียวได้นะครับเพราะในคลิปวิดีโอที่เราดูเขาก็ทำคนเดียวเห็นไหมอ่ะเขายังทำได้เลยครับเพียงแค่เรายังจับหลักของมันไม่ได้ครับเราก็เลยยังทำไม่ได้เท่านั้นเองครับถ้าจับทางมันได้เมื่อไหร่ผมเชื่อเหลือเกินว่าผมจะสามารถทำคนเดียวได้ครับอันนี้ต้องทำบ่อยๆครับอีกอย่างมันก็หลายปัจจัยด้วยนะครับเช่นหนึ่งวัสดุที่เอามาทำนะครับของเขาเป็นชิ้นใหญ่ไม่แน่นะครับตัวเนื้อของวัสดุมันอาจจะไม่ลื่นแบบนี้ครับเพราะว่าไม้เสียบลูกชิ้นพวกนี้ส่วนมากมันจะเคลือบมาครับมันจะไม่ใช่ไม้เปล่าๆนะครับไม่แน่อาจจะเป็นไม้เปล่าๆแล้วมันมีการแบบติดกันได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแบบการวางความสมดุลมุมองศาโอ้ยทุกอย่างนะครับปัจจัยมีเยอะมากๆนะครับแต่ถึงสุดท้ายยังไงสุดก็ออกมาเป็นสะพานดาวินชีแบบนี้ได้กดได้ไม่พังครับนี่โอ้โห ไม่แน่นะครับว่านี่อาจจะเป็นหลักการของการสร้างสะพานทุกสะพานบนโลกใบนี้ก็ได้นะครับสะพานข้ามน้ำสะพานข้ามถนนสะพานข้ามแยกทุกสะพานไม่แน่อาจจะใช้แบบนี้นะเดาอันนี้คือเดาเองล้วนๆนะไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแต่ว่ามันก็ตื่นตาตื่นใจดีแล้วลองทำดูแล้วมันก็ได้ผลแบบนี้จริงๆครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok การทดลองทำดาวินชีบริดจ์นั้นทำได้จริงๆครับวู้ฮู้เยี่ยม อันนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ โอเคยังไงเพื่อนๆก็เอาไปลองทำกันดูนะครับวันนี้มีเท่านี้เลยครับวิดีโอที่ผมมาทดลองพิสูจน์จาก Tiktok นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรอดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะหาของสุดเฟี้ยวอะไรมาพิสูจน์แบบนี้อีกนะครับเจอกันครับวันนี้ผมกันครับสวัสดีครับ มันต่อกันได้ยังไงมันวะเนี่ยฮะ สุดยอดเลยโอ้โห